ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเสนอนะครับหมัดงัดนะครับ หมัดงัด หรือภาษามวยก็หมัดอัปเปอร์คัตนะครับเป้าหมายของเราก็คืออยู่ที่ปลายคางคู่ต่อสู้นะครับแขนลงมาก่อนแล้วก็งัดส่งขึ้นไปนะครับเวลาเราปล่อยลงมานะครับแล้วก็ส่งนะครับตวัดหัวไหล่ขึ้นไปนะครับส่งหัวไหล่ขึ้นไปนะครับ หมัดหน้าครับ คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเราขยับไปข้างหน้านิดนึงนะครับเพื่อเบี่ยงตัวนะครับจะได้ มีน้ำหนักนะครับนี่ครับ นี่คือหมัดหน้านะครับ หรืออัปเปอร์คัตนะครับ นี่ก็คือหมัดงัดนะครับหมัดงัดนะครับหรืออีกหมัดก็คือหมัดอัปเปอร์คัตนะครับ ไปลองฝึกกันดูนะครับมาดูว่าครั้งหน้าผมจะเอาหมัดอะไรมาให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันอีกครับผม